โอเคก็กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iTon Graphic เช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับไอต้นก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการลบประวัติการเข้าชมใน Google Chrome นะครับและลบประวัติในการค้นหาของ Google นะครับผมอ่าสองแอปนี้ เพื่อเพิ่มหน่วยความจำหรือว่าเพิ่มพื้นที่จัดเก็บให้กับโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ พูดง่ายๆคือลบไฟล์ขยะนะครับผมลบไฟล์ขยะใน Google นะครับโอเค ขั้นตอนในการลบนะครับอันดับแรกให้เข้าไปลบในแอป Google Chrome ก่อนนะครับให้เรากดเข้าไปที่แอป Google Chrome นะครับ กดเข้ามาแล้วนะครับให้เรากดไปที่จุดไข่ปลาสามจุดด้านบนขวามือนะครับ จากนั้นให้เรากดไปที่ประวัติการเข้าชมนะครับผม อ่าเราก็จะเห็นประวัติการเข้าชมของเราทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าเราจะเข้าชมเว็บไหน Google Chrome จะจำเว็บที่เราเข้าชมไว้ทั้งหมดเลยนะครับผม จากนั้นนะครับให้เรากดไปที่ล้างข้อมูลการท่องเว็บนะครับผม พอกดเข้ามาแล้วนะครับให้เรากดตรงนี้ตรงที่คำว่าขั้นสูงนะครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นคำว่าตั้งแต่ต้นตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไป มันจะมีห้าหัวข้อให้เราเลือกนะครับผมอ่าตามนี้เลยให้เรามาเลือกหัวข้อตั้งแต่ต้นนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะขึ้นตั้งแต่ต้นนะครับผม ทีนี้นะครับให้เราหมายติ๊กหัวข้อที่เราต้องการลบนะครับหรือว่าล้างนะครับผมส่วนหัวข้อรหัสผ่านที่บันทึกไว้นะครับผมแนะนำไม่ให้ติ๊กนะครับผมไม่ต้องลบนะครับส่วนที่เหลือติ๊กลบให้หมดนะครับผม ยกเว้นหัวข้อรหัสผ่านที่บันทึกไว้นะครับ ติ๊กให้เป็นสีน้ำเงินทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นให้เรากดล้างข้อมูลตรงนี้เลยนะครับ แล้วจะมี pop-up เด้งขึ้นมาล้างข้อมูลเว็บไซต์เหล่านี้ด้วยหรือไม่นะครับเป็นเว็บ Facebook นะครับอันนี้ก็จะลบหรือไม่ลบก็ได้นะครับผมส่วนผมจะไม่ลบนะครับก็กดหมายติ๊กออกนะครับผมจากนั้นให้เรากดล้างได้เลยนะครับ อ่าแล้วจะมี pop-up เด้งขึ้นมาอีกทีล้างข้อมูล Chrome แล้วเราก็กดตกลงเข้าใจแล้วนะครับ อ่าเท่านี้ประวัติการค้นหาของเราก็จะถูกลบไปนะครับผม ต่อมานะครับให้เราเข้าไปลบใน Google นะครับผมให้เรากดเข้าไปที่ Google นะครับ พอกดเข้ามาแล้วให้เรากดไปที่รูปโปรไฟล์ด้านบนขวามือนะครับ จากนั้นเราจะเห็นคำว่าประวัติการค้นหานะครับผมให้เรากดเข้าไปที่ประวัติการค้นหาเลยครับ มันก็จะมีประวัติการค้นหาของเราทั้งหมดเหมือนกันนะครับผม แล้วให้เรามากดตรงนี้ คำว่าลบเล็กๆตรงนี้นะครับ จากนั้นจะมีสี่หัวข้อให้เราเลือกเหมือนกันนะครับผมให้เราเลือกลบตั้งแต่ต้นนะครับผมอ่ากดเลือกไปครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับเลือกบริการที่จะลบกิจกรรมออกนะครับตรงนี้เขาจะติ๊กให้เราอัตโนมัตินะครับผมเราก็กดถัดไปได้เลยนะครับ แล้วเขาจะให้เรายืนยันว่าคุณต้องการลบกิจกรรมต่อไปนี้ให้เรากดลบนะครับ การลบเสร็จสมบูรณ์นะครับเราก็กดรับทราบไปนะครับผม แล้วมันจะเด้งออกมาที่ประวัติการค้นหานะครับเว็บทั้งหมดด้านล่างนะครับมันจะหายไปหมดเลยจะถูกลบไปเลยนะครับผมเท่านี้นะครับประวัติการค้นหาหรือว่าการท่องเว็บใน Google และ Google Chrome ก็จะถูกลบนะครับผมพูดง่ายๆนะครับก็เป็นการลบไฟล์ขยะใน Google นะครับผมและ Google Chrome นะครับแล้วจะเพิ่มหน่วยความจำเพิ่มพื้นที่จัดเก็บข้อมูลให้กับโทรศัพท์มือถือของเรานะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการลบประวัติการค้นหาแล้วก็ประวัติการเข้าชมใน Google Chrome นะครับแล้วก็ใน Google นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ลองไปลบกันนะครับผมสะสมไม่นานมันก็ไม่ดีต่อโทรศัพท์มือถือของเรานะครับโอเคนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ